สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 437 นะคะ EP ที่ 437 ค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะคะ วันนี้นะคะมี 3 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 3 รายการละ 700 บาทค่ะ รายการที่ 4 ถึงรายการที่ 8 รายการละ 400 บาทนะคะ ส่วนรายการที่ 9 ถึงรายการที่ 32 รายการละ 300 บาทค่ะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อ 0876262939 นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะคะ หรือจะสายด่วนสายตรงพูดคุยเจรจากับน้องก็ได้นะคะ สามารถแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องตอบเองรับสายเองนะคะพี่ๆนะ สะดวกแบบไหนนะคะ แจ้งน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเริ่มทีละรายการนะคะ รายการที่1นะคะ รายการที่1เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่1เป็นพระปิดตานะคะ เป็นองค์ดำๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่1ค่ะ700 บาทนะคะ รายการที่1 700 บาทค่ะ รายการที่1 700 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่2นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ700 บาทค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่2ค่ะ รายการที่2นะคะ ต่อไปค่ะ รายการถัดไปรายการที่3ค่ะ เป็นเขี้ยวเสือนะคะ องค์นี้รายการที่3 700 บาทค่ะ มีรอยจานล้อมรอบองค์เลยนะคะ รายการที่3นะคะ700 บาทค่ะ นี่ค่ะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 3 นะคะ รายการละ 700 บาทนะพี่นะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ถึงรายการที่ 8 รายการละ 400 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 4 ค่ะ หลวงพ่อไปค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 4 นะคะ หลวงพ่อไป 400 บาทค่ะ นี่ค่ะ องค์นี้รายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ 400 บาท รายการที่ 5 นะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ 400 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นหลวงพ่อพุ่มค่ะ รายการที่ 6 หลวงพ่อพุ่ม 400 บาทนะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 6 ค่ะ หลวงพ่อพุ่ม 400 บาท ต่อไปค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดง 400 บาทนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ 400 บาท รายการที่ 8 หลวงพ่อเงินนะคะ 400 บาทนะคะ รายการที่ 4 ถึงรายการที่ 8 รายการนี้นะคะ รายการละ 400 บาทนะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ถึงรายการที่ 32 นะคะ รายการละ 300 บาทนะพี่นะ องค์นี้รายการที่ 9 ค่ะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมค่ะ 300 บาท เหรียญโชคดีนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งค่ะ รายการที่ 10 นะคะ เหรียญพระครูรุ่งค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการที่ 11 นะคะ หลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ 11 นะคะ หลวงพ่อทาค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 12 ค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ องค์นี้รายการที่ 12 นะคะ เหรียญเจ้าสัว ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ รายการที่ 13 ค่ะ 300 บาทนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 14 นะคะ มีฝังตะกรุดนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ เป็นขุนแผนนะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 15 ค่ะ หลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 15 หลวงปู่ไข่ค่ะ องค์นี้สำหรับรายการที่ 15 นะคะ หลวงปู่ไข่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆค่ะ รายการที่ 16 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 17 ค่ะ เป็นรูปหล่อค่ะ เก่าๆนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ 300 บาทค่ะพี่ๆ ชอบองค์ไหนรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 437 นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ หลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 18 นะคะ หลวงพ่อกันค่ะ ขออภัยนะคะ วันนี้มือสั่นเล็กน้อยนะคะ รายการที่ 18 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ หลวงปู่โต๊ะลงยาค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะลงยาค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ รายการที่ 20 รายการที่ 20 นะคะ รายการนี้ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 21 นะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 22 นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ หลวงพ่ออีค่ะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงพ่ออีนะคะ รายการที่ 23 ค่ะ 300 บาท ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เป็นหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ รายการที่ 24 นะคะ หลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระกุเก่าค่ะ นี่นะคะ ดูเนื้อหาตามภาพตามในคลิปได้เลยนะคะ พี่ๆนะสวยๆเลยค่ะ องค์นี้รายการที่ 25 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เหรียญหลวงพ่อจงค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ รายการที่ 28 เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 นะคะกะลาแกะค่ะ รายการที่ 29 เป็นกะลาแกะนะคะ ด้านหลังมีรอยจานเต็มหลังนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาค่ะ รายการที่ 30 นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 30 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 31 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะ รายการที่ 31 นะคะ พ่อกั่นลงยาค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 32 เป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะ รายการที่ 32 เป็นพระปิดตาเก่าๆค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 32 ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะมีทั้งหมด 32 รายการนะคะ เป็น EP ที่ 437 นะคะ EP ที่ 437 รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 3 รายการละ 700 บาทนะคะ รายการที่ 4 ถึงรายการที่ 8 รายการละ 400 บาทค่ะ แล้วก็รายการที่ 9 ถึงรายการที่ 32 รายการละ 300 บาทนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ท่านไหนสะดวกปลายทางขอให้พี่ๆนะคะ พร้อมรับพัสดุพร้อมรับสายพี่ๆขนส่งนะคะ อย่าลืมรับของให้ตรงวันเวลาที่ของจัดส่งไปถึงนะคะ ไม่พร้อมไม่ปิดเล่นนะคะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกทุกท่านนะคะ เป็นช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆ ช่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ